สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เตือน 3 วันนี้ก่อนปีใหม่ เปิดคำเตือนจากหมอปลายพรายกระซิบ ระวัง 3 วันนี้ก่อนปีใหม่ จะสิ้นปีแล้วหลายคนต่างเช็คดวงกันอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบ ออกรายการตีสิบเดย์ได้ทำนายดวงก่อนสิ้นปี บอกว่าก่อนวันที่ 1 วันเลขคู่ก็ประมาณ 28 29 30 3 วันนี้จะมีเหตุเกี่ยวกับเวทีหรือเครื่องเสียงที่มีปัญหาแล้วมีคนเจ็บ เน้นเรื่องไฟฟ้าลัดวงจร ไฟช็อต สำหรับประเทศเราจะมีเรื่องเปลวไฟ ไฟไหม้ แต่เป็นเขตปริมณฑลมากกว่า ไม่ใช่กรุงเทพ เป็นเรื่องของโรงงาน สถานที่เก็บของที่เป็นเชื้อไฟ เป็นเรื่องไฟเป็นหลัก ก่อนจะเข้าปีหน้า ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ